จริงหรือไม่ หลังมีเพศสัมพันธ์ผู้หญิงจะรักมากขึ้น
จริงครับ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินมากกว่าอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ หลังจากที่ได้มีการกอด มีการสัมผัสกันมากขึ้นเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งมากขึ้น ทำให้ ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ารักแล้วก็มีความผูกพัน มีความเป็นห่วงคู่รักมากขึ้นครับ ฮอร์โมนที่ทำให้เราเกิดความรักความผูกพันกับคนรอบข้างมีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่าฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือออกซิโตซิน ออกซิโตซินมีความสำคัญยังไงมั่ง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ออกซิโตซินเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากต่อมใต้สมองของเรานี่เองนะครับ เวลาที่เรามีความรักความผูกพัน ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็จะหลั่งออกมา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่แม่ให้นมลูกนะครับ สายใยความผูกพันต่างๆ ความรักต่างๆเนี่ย ทำให้ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยหลั่งออกมา แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยรักลูกเป็นห่วงลูกมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฮอร์โมนตัวนี้สามารถหลั่งออกมาตอนตั้งครรภ์ได้มากขึ้นด้วย ก็ทำให้แม่รู้สึกรักลูกด้วยเช่นกันนะครับ ฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับ ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ เวลาเรารู้สึกรัก รู้สึกเป็นห่วง รู้สึกหวังดีกับใครเนี่ย ร่างกายโดยรวมเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยออกซิโตซินเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญส่งผลกับร่างกายในช่วงที่จะมีการคลอดลูกของคุณแม่นะครับ ก็จะช่วยในการบีบตัวของมดลูกให้เกิดการคลอดลูกได้ง่ายขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวนี้มากกว่าผู้ชายนะครับผม จะทำให้มีความรัก มีความรู้สึกมากกว่าเป็นพิเศษนะครับ ถามว่าผู้ชายมีไหมก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อยกว่านะครับ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะหลั่งตอนที่มีการกอดการสัมผัส หรือแม้กระทั่งการมีเพศสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกรักคนรักของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาได้สัมผัสได้กอดหรือว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครับ ผู้ชายเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวนี้น้อยกว่านะครับ ความรู้สึกความผูกพันก็จะน้อยกว่า หลักๆเลยนะครับฮอร์โมนออกซิโตซินเนี่ยจะมีความสำคัญต่อ 1 นะครับ ความรักความผูกพันไม่ว่าจะเป็นจากคู่รักกันเอง หรือว่าจากแม่สู่ลูกระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ระหว่างให้นมบุตรนะครับ 2 ก็คือเป็นฮอร์โมนหลักที่ช่วยในการบีบตัวของมดลูกนะครับ